ลุยกันเลยนะครับ ตีแล้วปั่นนะครับ ของแบบนี้เด็กๆไม่แนะนำเลยนะครับ นี่ ปลาเสียดล้วนๆนะครับทุกคน นี่นะครับไซส์นะครับ ไซส์ฝ่ามือนะครับ
สวัสดีครับนี้เราก็มาอยู่กันที่ หาดกำมะลานะครับผมครับมาในเกมของ การตีหนูนะครับผมตีหางหนูนั่นเองนะครับผมครับ กับสภาพไม้ในช่วงมรสุมนะครับผมงานจะเป็นยังไงนะครับผม เกมใหม่นะครับสำหรับผมนะครับครั้งแรกกับการตีหนูนะครับผม ผลงานจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับผม
โอเคนะครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ หาด กำมะลานะครับผม วันนี้ก็จะมาในแนว ตีหนูนะครับผม นะครับ เดี๋ยวนะครับตอนนี้กำลังเดินเข้ามานะครับ ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวัฒนาพาตกปลานะครับผมวันนี้เราก็มาเล่นเกมแนวโหดๆเลยนะครับผมครับเราก็มีเนี่ยครับ น้าต๋องนะครับเป็นคนชวนมานะครับผมครับ เกมนี้นะครับแนะนำนะครับว่าเด็กๆนะครับเด็กๆถ้าไม่มีผู้ใหญ่คอยแนะนำนะครับผมห้ามมาเล่นเด็ดขาดนะครับผม ครับ อุปกรณ์ของเรานะครับวันนี้นะครับ ที่จะใช้เล่นในแนวนี้นะครับมันต้องคันยาวๆเลยนะครับผมนี่นะครับ คัน10 ฟุตนะครับ ครับผมเป็นเวทที่แข็งยิ่งดีนะครับผมเพราะว่ามันจะส่งเหยื่อได้ไกลนะครับผมแล้วก็อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ ครับผมตัวนี้นะครับ มันเป็นทุ่นจรวดนะครับผม ทุ่นจรวดนะครับ เราเอามาแทนใช้แทนหนูนะครับผมปกติมันจะมีหนูสำหรับ ตี แนวนี้โดยเฉพาะนะครับผมแต่นี่เอามาประดิษฐ์ขึ้นเองนะครับผมครับแล้วก็จะมี ต่อมาด้วยสายหน้านะครับ สายหน้ายาวนะครับประมาณ2 วานะครับทุกคน นี่นะครับเดี๋ยวผมดึงให้ดูนะครับนะครับสายหน้ายาวประมาณ2 วานะครับ ครับผมแล้วก็หาง ตัวนี้นะครับผมจะทำเองก็ได้นะครับหรือซื้อก็ได้นะครับ ครับแต่ตัวนี้ผมมีอยู่นานแล้วนะครับผมเป็นของยามาชิตะนะครับ นะครับ แล้วก็หมายนะครับทุกคนดูนะครับ นี่นะครับ หมายโหดแค่ไหนนะครับ นั่นหน้าตองยืนตีอยู่นะครับผมทุกคนดูคลื่นนะครับโอ้โห นี่นะครับทุกคนดูคลื่นนะครับ ครับผมอย่างที่บอกนะครับเกมนี้นะครับผมถ้าไม่มีผู้ใหญ่คอยแนะนำนะครับผมเด็กๆห้ามมาตกเด็ดขาดนะครับผมมันอันตรายนะครับ ครับผมเดี๋ยว ผลงานปลาก็เราจะล่านะครับผมปลาชนิดหนึ่งนะครับที่มัน ค่อนข้างจะ กัดเหยื่อดีนะครับในช่วงที่สภาพอากาศอย่างนี้นะครับผมทุกคนนะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับผมว่าจะเป็นปลาอะไรนะครับผมครับ ตอนนี้ เราไปลุยกันเลยนะครับผม ไปเลยครับ ของเราสายโหดเบอร์ 6,000นะครับ นี่ครับ คัน10 ฟุต และนี่นะครับหนูดัดแปลงนะครับของน้าตองนะครับ นี่นะครับเหมือนทุ่นจรวดนะครับ เดี๋ยวรอหางนะครับ นี่ผลงานนะครับที่น้าตอง ตียั่วไปนะครับ นี่ ปลาเสียดล้วนๆนะครับทุกคน นี่นะครับไซส์นะครับ ไซส์ฝ่ามือนะครับ
ว่าก็
แต่นี่ดูนะครับ โอ้โห แต่ละลูกนะครับ นี่นะครับ จะไหวหรือเปล่านะครับ โอ้โห ดูนะครับ3 เมตร3 เมตรต้องมีนะครับขนาดนี้นะครับ แต่มีเรืออยู่ด้านนอกนะครับโอ้ยมันแน่ครับ ลุยกันเลยนะครับ เดี๋ยวดูหน้าตองก่อนนะครับตียังไงนะครับ เปียกงาน ดูหน้าตองก่อนนะครับ ฮะ จริงเหรอ โอ้ยโหดจริงๆ เซี่ยวตรงนั้นไม่อ่านไป ปั่นเลยเหรอ ตีแล้วปั่นนะครับ โอ้ยเสียวชิบหาย ของแบบนี้เด็กๆไม่แนะนำเลยนะครับ ตีแล้วปั่นเฉยๆต้องระวังเอ้ย ถ้ากินเลยเอาอย่างไงวะ ถ้ากินเลยเอาขึ้นเปลือ เอา มาแล้วหนึ่งตัว นู่นนะครับดูคลื่นนะครับ โหดเลยครับงานนี้ เราให้นาตองตีไปนะครับเดี๋ยวเรารอถ่ายดีกว่านะครับ อย่างนี้น่ากลัวนะครับ โอ้ย แต่ละลูก โอ้ยทุกคนนะครับ ดูนะครับ โหดหนัก โหดจริงๆโหดจริงๆ ฮะ นี่นะครับเกมตีหนูนะครับ ครับผมล่า ปลาชนิดหนึ่งนะครับผม ปลาชนิดนี้นะครับถ้าเกิดว่าคลื่นไม่แรงนะครับ มันไม่กินนะครับผม ติดแมสทั้งสองตัวกันนี่ และแล้วเราก็ได้ปลาเค็มหนึ่งตัว ปลาไม่ต้องตกนะครับ มาเอาของเพื่อนนะครับ นี่นะครับทริปนี้ยอมนะครับผม3 เม็ด 4 เม็ดนะครับ ก็แค่กำแพงบ้านนะครับผม โอเคนะครับผมเจอกันใหม่ทริปหน้านะครับทริปนี้ เฮลนะครับผม